นะครับ ฝนตกแรงมากนะครับก็รอจนกว่าจะหยุดนะครับขอบคุณเจ๊แดงดอกกุหลาบด้วยนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะครับขอบคุณมากๆเลย นะครับ ใครจะตุ้งให้คุณพ่อก็ตุ้งได้นะครับวันนี้เป็นกำลังใจให้คุณพ่อนะครับ แม่จะไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวแม่โทรหามอสหนูไม่มีเฟซ
ฮะ
ไม่รู้มอสอยู่ห้องไหน
ทำไม
แม่โทรสาย
อยู่ข้างบนเนี่ย
พ่อชื่อเฟซเขาชื่อว่าอะไร
ใครอ่ะ
มอส
ปีดาป่ะ ปีดาปีดาน่าจะปีดา
โอ้ ฮัลโหลมอส ตื่นหรือยัง อาบน้ำยังอ่ะ อาเสร็จแล้วลงมานะ
บอกไวๆเลย
ไวๆเลยนะไวๆ
สวัสดีครับสวัสดีครับ แม่ไม่ได้ไลฟ์ใช่ไหม
พอขนมปังอันนี้
กินเลยอร่อยด้วย
แม่อะไรเสร็จไปแล้วเมื่อเช้า
เหรอขนมปังของแม่สุ โอ้ ส่วนมากคนจะเข้ามาพอก่อนเนี่ยแรกๆสี่ร้อยจะห้าร้อยคนแหละ <laughs>
เป็นคนชลบุรีค่ะเฮียแต่ว่า
เพราะอยู่ห้องพักอยู่นะจ๊ะทุกคน ก็ใกล้จะออกเดินทางแล้วนะครับหน้าอาจจะนวลๆไปหน่อย
ว่าแต่
นะครับระบบมันเป็นไฟแล้วมั้งนะครับทุกคน สิบสี่ สิบสี่สิบห้าเราไม่มีงานนะครับมีสิบหก นะทุกคน กลับจากนี้ก็หยุดหนึ่งวันสองวันนะครับ สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะเคเอ่อชื่ออะไร
มีเจ้าของแล้วนะคะ
สวัสดีทุกคนนะครับ ทุกคนใครจะเป็นกำลังใจคุณพ่อได้นะครับคนละแดงสองแดงได้นะ พังนี้พ่อไลก็ไม่ค่อยจะ ได้เท่าไหร่นะครับ ส่วนน้อยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้สักนิดนึงนะทุกคนนะครับ วันนี้ ได้มาบินด้วยว่าน่าจะเป็นเรื่องดำดงนะครับ คนก็เริ่มเข้ามาดูแป๊บๆแล้วก็เริ่มไปละ เริ่มเหลือร้อยกว่าละ <laughs> เดี๋ยวแม่ไปก่อนวันนี้พ่อไม่ได้มากับแม่แม่ไปกับเจพ่อมากับแนทนะครับ